เป็นสว่านที่เหมาะกับงานหนักอยู่แล้ว ระดับ professional หรือว่าจะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
สบายเลย
สบายเลยครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันอีกทีแล้วกันเรามาเจอกันอีกแล้ว
ครับ
ปลานะคะจากเพจ Facebook Puma to Thailand ค่ะ
ครับแล้วผมช่างโอ้ครับจากธีรวัตรครับ
สวัสดีค่ะช่างโอ โดยที่วันนี้ปามีสว่านไร้สายไร้แปลงถ่านนะคะ ชื่อรุ่น พี เอ็ม สองแปดศูนย์ บี แอล นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะยังมี บี เอ็ม ซี Pack อีกด้วย เดี๋ยวถอดให้ดู
อืม มา
แกะออกมา อย่างนี้ อ่า ก็จะเจอกล่องตัวนี้ค่ะพี่โอ ที่เป็นบี
ครับ
เอ็ม ซี Pack แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงเนาะ
พกพาสะดวกแน่นอน
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราดูข้างในกันนิดนึงค่ะ เปิดกล่องมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในกล่องก็จะมีตัวสินค้านะคะ ที่เป็นสว่านไร้สายไร้แปลงถ่านหนึ่งตัว แล้วก็จะมีด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามจับยางของ Puma ที่สกรีนโลโก้มาเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์อีกหนึ่งตัว ซี เอ็ม อาร์ นะคะ พร้อมกับแท่นชาร์จ
แท่นชาร์จ
ในกล่องก็จะมี เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคตรงนี้กันหน่อย อ่ะดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องของ Puma เนี่ย ตัวเครื่องก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Puma อยู่แล้วสีสันสวยงาม
ครับ
อ่ะพอดูดีไซน์ภายนอกกันแล้วนะคะ ตรงนี้ข้างหลังมันมีคำว่า Brushless ด้วย นอกจากดีไซน์ที่สวยงามนะคะ จะสังเกตเห็นว่าข้างหลังเนี่ย label ข้างหลังเนี่ยจะมีบอกชื่อรุ่นแล้วก็สเปคด้วย นอกจากนั้นทุกตัวนะคะ
อืม
สินค้าที่เป็น Power Tool ของ Puma จะมี Serial Number ซึ่งสามารถเอา Serial Number ตรงนี้เนี่ยไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันพิมพ์นะคะ ก็จะสามารถได้รับการรับประกันนานถึง หนึ่ง ปี โอเค เดี๋ยวให้พี่โอบอกข้อดีหรือจุดเด่นของตัวนี้นิดนึงว่ามันมีอะไรบ้าง
ก็สว่านตัวนี้ก็จะเป็นชนิดแบบไร้แปลงถ่านนะครับหรือว่าเป็นมอเตอร์ brushless ข้อดีของตัวมอเตอร์ brushless นะครับก็คือตัวมันให้กำลังที่สูงขึ้นแล้วก็สองเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็กินกระแสน้อยลงมันก็เลยทำให้ทำงานได้ระยะยาวขึ้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ยาวนานขึ้นโอเคค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายในข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือตัว maintenance free เพราะว่าไม่มีแปลงถ่าน
อ่า โอเค
ครับ
พี่โอ แล้ว point ต่อไปคืออะไรคะ
ในส่วนสเปคของตัว พี เอ็ม สองแปดศูนย์ บี แอล ตัวนี้เนี่ยก็จะมีแรงบิดสูงถึง
ค่ะ
แปดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็สามารถสร้างรอบได้ที่ สอง ระดับนะครับ ตัวเกียร์เกียร์ต่ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์สูงตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ก็สว่านตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ สาม ระบบนะครับ ก็จะเป็นระบบสว่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบขันสกรูนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นระบบเจาะกระแทกนะครับมาพร้อมกับตัวปรับแรงบิดนะครับ
อ่า
สามารถปรับแรงบิดได้ถึง ยี่สิบ ระดับแล้วก็มาพร้อมกับตัวหัวจับดอกเป็นลักษณะแบบคลิกล็อกนะครับ
อืม ค่ะ
ใช้งานง่ายนะครับ เวลาล็อกดอกสว่านนะครับ ซึ่งตัวหัวสว่านตัวนี้คุณปา
อืมค่ะ
เป็นแบรนด์ของ Jacob เป็นแบรนด์ original จากอเมริกาเลยครับสำหรับสว่านตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว Metal Gear Box ครับ จะมีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทาน
แข็งแรง อืม
แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนาน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนของระบบป้องกัน
ค่ะ
ที่ตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ในสภาวะที่มีความร้อนสูงหรือว่า overload แผงวงจรภายในตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีระบบป้องกันแล้วก็หยุดการทำงานของตัวเครื่องนะครับเช่นเดียวกันครับตัวแบตเตอรี่ก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม โอเค เหมือนกันเลย
ในกรณีถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ร้อนๆนะครับเราใช้งานเสร็จร้อนๆใหม่ๆเนี่ยแล้วเรารีบนำไปชาร์จเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความร้อนสูงเกินนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ระบบป้องกันภายในแบตเตอรี่เนี่ยก็จะตัดการทำงานชาร์จ
อืมโอเค
เพื่อจะ safety ในตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของมันด้วย
โอเคค่ะพี่โอ option จัดเต็มขนาดนี้ป้าถามนิดนึงว่าไอ้สว่านไร้สายไร้แปลงถ่านตัวเนี้ยมันเหมาะกับใครบ้างคะที่เหมาะใช้งานเครื่องนี้
สว่านตัวนี้เนี่ยเป็นสว่านไร้สายนะครับเป็นสว่านที่เหมาะกับงานหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างโดยทั่วไปนะครับระดับระดับช่างรับเหมาหรือว่าระดับ
อืม ค่ะ
professional หรือว่าจะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
สบายเลย
สบายเลยครับใช้งานได้สบาย
อืม ก็สำหรับวันนี้นะคะปาก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ส่วนถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย หรือเข้าไปดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจ Facebook Puma ทู Thailand หรือเว็บไซต์ Puma Thailand นะคะสำหรับวันนี้เราก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สว่านไร้สายไร้แปลงถ่าน
ครับ
รุ่น พี เอ็ม สองแปดศูนย์บีแอล
สองแปดศูนย์ บีแอล
อ่า
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ
รอติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวตัวไหนอีกนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Channel ธีรวัตรด้วย วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ